วันนี้ผมขออภิปรายในญัตติร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติม ฉบับที่พศซึ่งถือว่าเป็นร่างฉบับที่7นะฮะ ซึ่งของนายจรอึ้งภากรกับประชาชนผู้มีสิทธิเลือกตั้ง จำนวน 98,041 คนเป็นผู้เสนอ ท่านประธานครับคงจะปฏิเสธไม่ได้ว่า แต่ท่านก็รับอยู่แล้วฮะว่า เป็นฉบับที่ได้รับการสนับสนุนจาก iLaw นะครับ ซึ่ง แล้วก็ แน่นอนฮะเพราะว่าท่านผู้มาชี้แจง ก็คือผมขออนุญาตเอ่ยนามท่านจรอึ้งภากร ท่านก็เป็นผู้อำนวยการของ iLaw แล้วก็ท่านยิ่งชีพอัชนานนท์ท่านก็เป็นผู้จัดการของ iLaw ซึ่งทั้งสองท่านอยู่ในที่ประชุมแห่งนี้เป็นผู้เสนอยติ ท่านประธานครับ ปัญหามีอยู่ 2-3 เรื่องประเด็นที่ 1 เรื่องผู้ที่จัดทำยติหรือรวบรวมรายชื่อคือ iLaw ก็เป็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์กันมากมายครับว่า iLaw นั้น เป็นองค์กรที่ได้รับทุนจากต่างชาติ นะฮะโดยเฉพาะ มีแหล่งทุนที่บางแห่งนั้นท่านชูชาติศรีแสง อดีตผู้พิพากษาหัวหน้าคณะศาลฎีกา ได้กล่าวไว้ครับว่ามาจากในจอร์จ โซรอสนะฮะ ซึ่งเรื่องนี้คนไทยเรา ไม่สบายใจล่ะครับ เพราะว่าการที่องค์กรมีต่างชาติสนับสนุนนั้น ไม่เหมาะที่จะมาทำเรื่องงานทางการเมือง โดยเฉพาะการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ และการเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญในฉบับนี้ หนักกว่านั้นอีกครับ ประชาชนผู้เข้าชื่อ ผมเชื่อเลยครับว่า มีแกนนำของคณะราษฎร63 อยู่ด้วย มีผู้ชุมนุม ที่ร่วมชุมนุมในคณะราษฎร63 เป็นจำนวนมากที่เป็นผู้ที่ร่วมในการเสนอ ร่างญัตตินี้ ซึ่งดังนั้นร่างจึงรับหลักการครับท่านประธาน ในการที่มุ่งที่จะปฏิรูปสถาบัน ตาม10ข้อที่คณะราษฎร63 ได้กล่าวมาโดยตลอด ท่านประธานครับ ในประเด็นของร่างรัฐธรรมนูญนั้น ถ้าเป็นในเรื่องอื่น ผมก็ยังพอที่จะรับได้ ดังเช่น ร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่1ของพรรคร่วมฝ่ายค้าน เสนอ มาให้แก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา 256 ให้ตั้งสสร แต่ร่างรัฐธรรมนูญฉบับนั้น ได้ ห้ามไม่ให้ไปเปลี่ยนแปลงในหมวดที่1และหมวดที่2ซึ่งอันนี้สำคัญครับ ดังนั้นเมื่อ iLaw ได้รับเงินสนับสนุนจากต่างชาติ และเป็นการเมือง ท่านประธานครับพรบพรรคการเมืองนั้นมาตรา 74 ห้ามไม่ให้พรรคการเมืองและสมาชิกรับบริจาคเงินทรัพย์สินและประโยชน์อื่นจากบุคคลที่ไม่ใช่สัญชาติไทย คือคนต่างชาติไม่ได้เลยครับมาเกี่ยวข้องการเมือง แล้วก็มาเกี่ยวข้องกันถึงขนาดเสนอร่างญัตติที่ให้แก้ไขหมวด1หมวด2ได้ด้วยนะฮะ ซึ่งผมก็ดูว่าiLawคืออะไร ก็เห็นบอกว่าจะจดทะเบียนเป็นมูลนิธิ แต่ไปหาชื่อมูลนิธิยังไม่เจอเลยครับท่านประธาน เดี๋ยวท่านช่วยตอบผมด้วยนะครับแต่เจอที่มีชื่อคล้ายกันคือมูลนิธิเพื่ออินเทอร์เน็ตและวัฒนธรรมพลเมือง ได้ทำงานร่วมกับiLawท่านประธานสิ่งที่ผมอยากจะพูดผ่านไปยังท่านประชาชนให้ฟังด้วยครับว่า ในวัตถุประสงค์ของมูลนิธินี้บอกว่าในข้อ 2.5 ส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยด้วยความเป็นกลางครับท่านประธาน ไม่มีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ไม่รู้ว่ากรมการปกครองไปอนุญาตให้จดได้อย่างไร ซึ่งอันนี้ขัดต่อคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญ ในตอนที่ 1/2563 ตอนนั้นมีการฟ้องเรื่องกรณีของพรรคอนาคตใหม่ ศาลได้วินิจฉัยชัดเจนครับ ถ้าจะเขียนแล้ว ประเทศไทยมีการปกครองตามมาตรา2นะฮะบัญญัติว่าประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ดังนั้นมันจะเกิดการแตกแยกขึ้น ระหว่างชนชาติ ก็คือให้กกต.ไปให้พรรคอนาคตใหม่เพิกถอนที่เขียนว่าหลักประชาธิปไตยตามรัฐธรรมนูญออกแล้วก็ต้องใช้ว่าประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข แต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องกับiLawทั้งหลายนั้นใช้คำว่าประชาธิปไตย ระบอบประชาธิปไตยด้วยความเป็นกลาง ก็เป็นที่มาของการที่ไม่มี ต้องการแก้ไขหมวด1หมวด2และอีกประการหนึ่งครับท่านประธาน การที่แก้ไขหมวด1หมวด2นั้นก็ไปขัดรัฐธรรมนูญมาตรา255ประกอบมาตรา256วรรค1วงเล็บ1ก็ห้ามไว้ตั้งแต่ชั้นญัตติแล้ว คือไม่สามารถรับหลักการได้ในชั้นที่1เพราะว่า255บอกว่าการแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญที่เป็นการเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขหรือเปลี่ยนแปลงรูปแบบของรัฐจะกระทำไม่ได้ และมาตรา256ภายใต้บังคับมาตรา255การแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญให้กระทำตามหลักเกณฑ์วิธีการดังต่อไปนี้ วงเล็บ1ให้จัดทำเป็นญัตติครับ ดังนั้นญัตติของiLawนั้นขัดรัฐธรรมนูญตั้งแต่ต้นในชั้นญัตติ ไม่สามารถที่จะรับหลักการได้ แล้วหมวดที่หนึ่งที่iLawอยากจะแก้ไขคืออะไรครับในมาตรา2บอกไว้ว่าประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ท่านจะแก้เป็นอะไรครับ จะแก้ว่าเป็นการปกครองระบอบประชาธิปไตย แบบเป็นกลางเหรอครับ หรือเป็นระบอบประชาธิปไตยเฉยๆนะฮะ แล้วนอกจากนั้น ในหมวดว่าด้วยหมวด2พระมหากษัตริย์นะฮะ มาตรา6องค์พระมหากษัตริย์ทรงดำรงอยู่ในสถานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดมิได้ผู้ใดจะกล่าวหาหรือฟ้องร้องพระมหากษัตริย์ในทางใดมิได้ ท่านประธาน ผู้ที่ลงลายมือชื่อเสนอญัตติของiLawนั้น ก็ชัดเจนครับ10ข้อที่จะปฏิรูปสถาบันข้อแรกคือ ต้องการให้ฟ้องร้องพระมหาสถาบันมหากษัตริย์ได้ ท่านประธาน ผมมองแล้วญัตตินี้ เป็นญัตติที่มีปัญหาแน่นอน ในมาตรา255ขัดรัฐธรรมนูญ แล้วก็การที่ ให้แก้ไขหมวด1หมวด2ถือเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันครับ เป็นตามคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญที่ 3/2562 มาในวันที่7มีนาคม ในคดียุบพรรคไทยรักษาชาติ ท่านประธานศาลได้วินิจฉัยไว้อยู่แล้วว่าการเป็นปฏิปักษ์เนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องรุนแรงถึงขนาดเจตนาที่จะล้มล้างทำลายให้สิ้นไป ไม่จำเป็นต้องขนาดตั้งตนเป็นศัตรูหรือฝ่ายตรงข้ามเท่านั้น แต่เป็นการกระทำที่ขัดขวางสกัดกั้นไม่ให้เจริญก้าวหน้า หรือเป็นการกระทำที่ก่อให้เกิดผลการเซาะก่อนบ่อนทำลายจนเกิดชำรุดทรุดโทรมเสื่อมทรามหรืออ่อนแอลงก็เข้าข่ายลักษณะการเป็นปฏิปักษ์ได้แล้ว ดังนั้น ร่างของiLawนี้ จัดทำรัฐธรรมนูญตามข้อเรียกร้อง10ข้อของคณะราษฎร ผมเชื่อท่านพูดกันหลายครั้งแล้วล่ะครับนะฮะ ที่จะปฏิรูปสถาบันล้วนแล้วแต่เป็นการปฏิบัติต่อสถาบัน ท่านประธานครับ ดังนั้น ร่างที่ตามความเรียกร้องนี้ เป็นการกระทำที่ ก้าวล่วงไม่บังควรอย่างยิ่ง การเสนอเข้าสู่สภาเนี่ย ขัดรัฐธรรมนูญมาตรา6เป็นการกระทำที่ล่วงละเมิดลบหลู่ความเชื่อ ความศรัทธาความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ของประชาชนคนไทยหลายสิบล้านคนครับท่านประธานผมต้องขออนุญาตกล่าวถึงในส่วนนี้ด้วย เพราะว่าการผมที่ต้องเรียนอย่างนี้ฮะ เพราะผมกำลังต้อง ปฏิบัติหน้าที่ร่วมกับประชาชนอีกหลายล้านคน ที่ในขณะนี้กำลังต้องออกมาจงรักภักดีต่อสถาบันปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญหมวด4หน้าที่ปวงชนชาวไทยในมาตรา50ท่านประธานครับรัฐธรรมนูญนี้บัญญัติไว้ว่าบุคคลมีหน้าที่ดังต่อไปนี้วงเล็บ1พิทักษ์รักษาไว้ซึ่งชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ผมได้นำเสนอนั้นเพราะว่า ร่าง รัฐธรรมนูญ นอกจาก มีเจตนาที่เป็นปฏิปักษ์แล้วก็ยังเตรียมไว้ด้วยครับ ให้มีสสล ก็เตรียมสมาชิกที่มีสสลนั้น ชัดเจนครับเตรียมให้ใครกลุ่มใดซึ่งท่านสวท่านพลเอกเลิศรัตน์ได้กล่าวไปแล้ว เรื่องประเด็นคุณสมบัติของสสล ในฉบับของ ร่างฉบับ iLaw นั้น กำหนดไว้ ไม่ห้ามบุคคล ที่ ต้องห้ามในญัตติสองญัตติของฝ่ายรัฐบาลและฝ่ายค้าน ซึ่งห้าม บุคคลดังกล่าวไว้หลายประการแต่ iLaw ไม่ห้ามฮะ ไล่ไปตั้งแต่ 98 วงเล็บ 1ไม่ห้ามบุคคลที่ติดยาเสพติดให้โทษฮะ ร่างของ iLaw ไม่ห้าม ไม่ห้ามบุคคลที่ล้มละลายหรือเคยเป็นบุคคลล้มละลายทุจริต 98 วงเล็บ 2 98 วงเล็บ 4 บุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามไม่ให้ใช้สิทธิเลือกตั้ง 96 วงเล็บ 1 และ 2 และ 4 ก็คือพระภิกษุสามเณรพระก็เป็นได้ครับ อยู่ในระหว่างเพิกถอนสิทธิเลือกตั้งก็ได้ที่สำคัญครับท่านประธาน ร่างของ iLaw เนี่ยให้คนวิกลจริตหรือจิตฟั่นเฟือนไม่สมประกอบ ก็มาสมัครเป็น สมาชิกสภาร่างรัฐธรรมนูญได้ครับ แล้วก็นอกจากนั้น ก็ยังมีเรื่องการที่ 98 วงเล็บ 5 อยู่ระหว่างระงับการใช้สิทธิเลือกตั้งเป็นการชั่วคราวหรือถูกเพิกถอนสิทธิเลือกตั้ง ก็อดีตกรรมการบริหารพรรคหนึ่งที่ถูกยุบไปฮะ ก็เตรียมจะมาเป็นสสลเพื่อเผยแพร่แนวคิด ร่วมกันกับแกนนำ คณะราษฎร63นะฮะ หลักการ10ข้อปฏิรูปสถาบันเป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบัน ท่านประธานครับ ท่านผู้อาวุโสเปลวสีเงินเขียนไว้ชัดเจนครับ ญัตตินี้ตั้งสสลใหม่หมด หมวด1หมวด2หรือด้วยพระราชประกอบรัฐธรรมนูญ 6-7 ฉบับต้องยกเลิกทันที ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญคณะกรรมการองค์กรอิสระสวนายก ที่มีเชื้อกสช.ละหมด ที่สำคัญเขียนว่าโจรพระเณรคนบ้าขี้ยาค้ายาคนต้องโทษคนถูกเพิกถอนสิทธิการเมืองเรียกว่าทั้งหมดทั้งมวล ร่าง iLaw ให้มาสมัครเป็นสสลได้หมดเลยครับ อันนี้ท่านเปลวสีเงินท่านได้เขียนไว้ ท่านประธานเวลาผมเหลือน้อยก็อยากจะเรียนว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่ร่าง iLaw เสนอมามีเป็นรายมาตราด้วย เสนอมาในญัตติเดียวกัน ท่านย้อนแย้งหรือเปล่าครับ ไหนท่านรังเกียจสมาชิกรัฐสภาในแห่งนี้มากมายเหลือเกิน แล้วท่านเสนอมาทำไมครับ เห็นท่านบอกว่าต้องให้สสล ที่มาจากการเลือกตั้งที่เป็นพวกท่านเท่านั้นแหละเป็นผู้ที่จะร่างถึงค่อยจะมีความถูกต้อง แล้วท่านเสนอมาให้สภาแห่งนี้พิจารณาเห็นชอบกับร่างรายมาตราของท่านทำไม เพราะว่าสสลตามร่างที่หนึ่งร่างที่สองที่สภาแห่งนี้น่าจะรับไปนั้น จะยกร่างรัฐธรรมนูญใหม่เว้นไม่เปลี่ยนแปลงเฉพาะหมวดหนึ่ง จำนวน5มาตราหมวด2จำนวน21มาตรา รวมแล้วไม่เปลี่ยนแปลงแค่26มาตราครับ แต่จะยกเลิกรัฐธรรมนูญ2560รวมแล้ว253มาตราตั้งแต่มาตรา27ถึงมาตรา279มายกร่างใหม่ ท่านทำไมไม่รอฮะรอให้สสลมาทำหน้าที่แต่ท่านเสนอมานั้นเพื่อที่จะให้ สภาแห่งนี้ต้องพิจารณาเห็นชอบกับสิ่งของท่าน ย้อนแย้งกันครับ ในเมื่อเกียรติตัว ในเมื่อไม่ประสงค์จะให้สมาชิกรัฐสภาไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ท่านเสนอมาทำไม ผมมีเวลาเหลือไม่มากก็อยากจะเรียนว่า ร่างรัฐบาลร่างพรรคร่วมฝ่ายค้านร่างที่หนึ่ง ที่ให้ตั้งสสลนั้น กับร่างพรรคร่วมรัฐบาลร่างที่สองนั้น ก็ครอบคลุมถึงการที่จะดำเนินการตามเจตนารมณ์ของหลายๆฝ่าย ซึ่งก็มีประชาชนเป็นจำนวนมากออกมาคัดค้านอยู่แล้ว ผม ก็คิดว่าบ้านเมืองก็ต้องเดินหน้าไปผมก็จะรับร่างที่หนึ่งกับร่างที่สองแต่ท่านครับท่านประธาน ท่านสมาชิกรัฐสภาท่านใด ผมอยากจะเรียนว่าหากต้องการสนับสนุนร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบัน และสนับสนุนให้แก้ไขเปลี่ยนแปลงการปกครองในหมวดหนึ่งหมวดสอง ขอให้ท่านใช้เอกสิทธิ์ของท่านครับ โหวตรับร่างรัฐธรรมนูญของคณะราษฎร63ซึ่งร่างโดยองค์กรทุนต่างชาติ หรือเรียกว่า iLaw ครับ แต่หากต้องการปกป้องสถาบัน เหมือนท่านประชาชนหลายล้านคนทั่วประเทศ และที่อยู่บริเวณใกล้ๆรัฐสภา ขอให้ท่านพิจารณาโหวตเหมือนผม ท่านประธานครับผมขอเป็นสมาชิกรัฐสภาหนึ่งเสียง ที่เป็นตัวแทนท่านประชาชนหลายสิบล้านคนทั่วประเทศ ขอใช้เอกสิทธิ์โหวตคว่ำร่างรัฐธรรมนูญฉบับที่7ของ iLaw ไม่เห็นด้วยให้รับหลักการเพราะเป็นร่างรัฐธรรมนูญที่เป็นปฏิปักษ์ต่อสถาบันกษัตริย์อันเป็นศูนย์รวมจิตใจของปวงชนชาวไทย ขอบคุณครับท่านประธาน
ครับขอบคุณครับ